Welcome back Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ถูกยกให้เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพสหรัฐอเมริกา และยังถูกจับตามองจากหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วยนั่นก็คือ AH-1Z Viper Helicopter ต่อสู้รุ่นล่าสุดที่พัฒนาต่อยอดจากตระกูล AH-1 Cobra อันโด่งดังโดยในปี 2025 นี้ถือว่าเป็นเวลาที่น่าสนใจอย่างมากเพราะหลายประเทศรวมถึงไทยเองกำลังปรับปรุงกำลังรบด้านอากาศ และ Viper กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถูกพูดถึงอย่างจริงจัง AH-1Z Viper ถูกออกแบบมาเพื่อทำภารกิจโจมตีทางอากาศต่อภาคพื้นดินโดยเฉพาะ ด้วยโครงสร้างที่เบาคล่องตัวแต่ในขณะเดียวกันก็สามารถติดอาวุธหนักได้มากมาย จุดเด่นที่สุดคือระบบโรเตอร์หลักสี่แฉกแบบคอมโพสิตที่ให้สมรรถนะการบินที่เสถียรและลดการสั่นสะเทือน ทำให้การเล็งเป้าหมายและยิงอาวุธมีความแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโรเตอร์หางแบบสี่แฉกที่ช่วยเสริมความคล่องตัวในพื้นที่แคบ จุดนี้เองที่ทำให้ Viper ได้รับฉายาว่าเป็นงูพิษที่ทั้งเร็วรุนแรงและแม่นยำเมื่อมองจากมิติของสมรรถนะ AH-1Z Viper สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 370 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีรัศมีปฏิบัติการมากกว่า 240 ไมล์ทะเลและสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยระบบเซ็นเซอร์และอินฟราเรดที่ล้ำสมัย ระบบ HIRSS ที่ช่วยลดการตรวจจับจากอาวุธนำความร้อน และระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการรบแบบครบวงจร สิ่งเหล่านี้ทำให้ Viper เหมาะสมกับสมรภูมิในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีทั้งป่าทึบ เมืองและพื้นที่ชายฝั่งด้านอาวุธ AH-1Z Viper รองรับการติดตั้งปืนกลอากาศ M197 ขนาด 20 มิลลิเมตรที่ติดตั้งอยู่ในป้อมปืนด้านหน้า สามารถหมุนซ้ายขวาหรือกดขึ้นลงเพื่อยิงได้รอบทิศ นอกจากนี้ยังติดตั้งจรวด Hydra 70 แบบไม่ไกด์และจรวด APKWS ที่มีระบบนำวิถีเลเซอร์รวมไปถึงอาวุธหลักที่น่าจับตามองอย่าง AGM-114 Hellfire ซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำในการทำลายเป้าหมายเกราะหนัก และยังสามารถติดตั้ง AIM-9 Sidewinder สำหรับการต่อสู้อากาศสู่อากาศทำให้ Viper ไม่ได้เป็นแค่เฮลิคอปเตอร์โจมตีภาคพื้นดินเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีศักยภาพในการต่อสู้กับเครื่องบินข้าศึกได้ด้วยสำหรับประเทศไทย การพิจารณาเรื่องสมรรถนะของ AH-1Z Viper ในปี 2025 ถือว่าน่าสนใจอย่างมากเพราะกองทัพไทยกำลังมองหาเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่จะมาเสริมศักยภาพแทนรุ่นเก่าที่ใช้งานมานาน Viper สามารถปฏิบัติการร่วมกับระบบอาวุธสหรัฐและ NATO ได้ทำให้การบูรณาการเข้ากับเครือข่ายการรบยุคใหม่ของไทยทำได้ง่ายขึ้นระบบ Data Link ที่ทันสมัยสามารถสื่อสารกับเครื่องบินรบหรือโดรนได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการผสมผสานราคาของ AH-1Z Viper ในปี 2025 หากอ้างอิงจากการจัดซื้อของประเทศอื่น ๆ จะอยู่ที่ประมาณ 30-35 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือคิดเป็นเงินไทยราว 1,050-1,250 ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และอาวุธเสริมที่สั่งซื้อเพิ่มเติม ถ้ารวมแพ็กเกจครบทั้งระบบฝึกระบบบำรุงรักษาและอาวุธเต็มรูปแบบราคาต่อโครงการอาจขยับขึ้นไปถึง 50 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่จุดที่ทำให้ไทยต้องคิดหนักคือค่าใช้จ่ายในการดูแลระยะยาว เพราะแม้ Viper จะมีอัตราความคุ้มค่าในการปฏิบัติการสูง แต่ค่าอะไหล่และการ support จากสหรัฐนั้นถือว่าไม่ถูกเลยถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่างเช่น T129 ATAK จากตุรกี หรือ Z10 จากจีน Viper มีจุดเด่นที่เหนือกว่าในเรื่องความทนทาน สมรรถนะและการพิสูจน์แล้วในการรบจริง โดยนาวิกโยธินสหรัฐ แต่จุดอ่อนคือเรื่องราคาและค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า ส่วน Z10 จากจีนแม้ราคาถูกกว่ามากแต่ยังมีข้อกังขาเรื่องความน่าเชื่อถือและความเข้ากันได้กับระบบอาวุธที่ไทยมีอยู่ในเชิงปฏิบัติการ Viper สามารถใช้ได้ทั้งในการป้องกันชายแดน การปราบปรามการก่อความไม่สงบและการสนับสนุนภาคพื้นดินในสถานการณ์วิกฤต ด้วยการบินที่คล่องตัวและระบบเล็งเป้าที่ทันสมัย นักบินสามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในพื้นที่ที่ซับซ้อนแบบภูมิประเทศไทย เช่นป่าภาคเหนือหรือพื้นที่ชายแดนที่มีภูเขาสลับซับซ้อน นอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภาคใต้ที่มีความเสี่ยงสูงได้เช่นกันอีกสิ่งที่น่าพูดถึงคือการบำรุงรักษา AH-1Z Viper ถูกออกแบบมาให้มีชิ้นส่วนร่วมกับ UH-1Y Venom ถึงกว่า 80% ทำให้ลดภาระด้านอะไหล่และโลจิสติกส์ ถ้าประเทศไทยเลือกจัดหาคู่ทั้ง Venom และ Viper จะยิ่งทำให้การดูแลรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะสามารถใช้ระบบซ่อมบำรุงร่วมกันได้ในปี 2025 หากประเทศไทยตัดสินใจเลือก AH-1Z Viper จริงนั่นจะเป็นการก้าวสู่มาตรฐานใหม่ของเฮลิคอปเตอร์โจมตีในภูมิภาคอาเซียน ปัจจุบันมีเพียงไม่กี่ประเทศที่ใช้รุ่นนี้ เช่นสหรัฐอเมริกาและบาห์เรน ดังนั้นหากไทยได้ครอบครอง Viper ก็จะกลายเป็นกองทัพที่มีศักยภาพโจมตีระดับแนวหน้าในภูมิภาคทันทีอย่างไรก็ตาม ความท้าทายหลักคือด้านงบประมาณและการเมืองระหว่างประเทศ เพราะการจัดซื้อจากสหรัฐมักจะมาพร้อมกับเงื่อนไขต่างๆ ทางด้านการใช้งานและการเมืองภายในภูมิภาค นอกจากนี้ยังต้องพิจารณาถึงการฝึกกำลังพล นักบินและช่างซ่อมบำรุงที่จะต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมโดยสรุป AH-1Z Viper เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ครบเครื่องในทุกด้าน ทั้งความเร็วความแรงความแม่นยำและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะกับประเทศไทยในเชิงสมรรถนะ แต่เรื่องราคายังคงเป็นตัวแปรสำคัญที่ต้องพิจารณา หากไทยสามารถจัดสรรงบประมาณได้เพียงพอ และมีการวางแผนด้านโลจิสติกอย่างรอบคอบ Viper จะกลายเป็นงูเห่าพิษร้ายที่จะเสริมเกราะป้องกันท้องฟ้าไทยได้อย่างแท้จริง